โอ้อยู่ว่าบ้านท่อเข้ามาเที่ยวในเมือง เข้ามาเที่ยวในเมืองเหรอ อ๋อบ้านท่อลุงลัง มีงานอะไรอะคะ
บ้านพ่อลุง
งานปอยหลวง ปอยหลวง บ้านท่อลุงลัง สมัยหนูเป็นวัยรุ่นอยู่อะ
คืนนี้มีดนตรี
ใครอยู่บ้านท่อนี่บ้านท่อลุงลังเขาว่าแบบนั้น เด็กบ้านท่อลุงลัง
นวดเสร็จแล้วนะคะ2 ชั่วโมง เดิน
เนี่ยมันมีใส่ยา ตัดหัวหู
อยู่ถนนคนเดินพี่น้อง ในเชียงใหม่เนาะ เขาบอกชื่ออยู่เมื่อกี้ลืม นี่
อ๋อปอกหมอนก็ได้อ๋อปอกหมอนอิง เออแล้วมันไม่ดูเลยนะ ความคิดดี เผื่อมีของมาฝากพี่ทหารเพื่อนไหน
ไหนมานี่ก่อน
จ่ายเงินหรอบอก
มานี่ก่อนของไม้
ครับจ่ายแล้วของน้อยๆยืมน้อยๆ1,000ให้น้อยๆนะ
ลูกกระตอยเลยเจ้าเมี่ยงคำยำมะม่วงเจ้า
ไอ้มะม่วงเท่าไหร่เจ้า เออแม่คำเท่าไหร่
เมี่ยงคำ 20 บาท อันนี้
เอาสองไม้แล้วค่ะ
อ๋อนี่กินสดๆใหม่ๆเจ้าจากสวนเลยเจ้า
เอาเลย
เอาไม่กินไม่กิน
มาแล้ว
อ่ะ
สองไม้
ไปหาอะไรฮอนอนแซ่บ
ของหนูเนี่ยสองไม้
เออ
ใส่ถุงเลยค่ะ
ไปเสร็จเลย นั่นเป็นไอ้นี่ มาทางหลังเลยมาทางหลังเลย เยี่ยมคำเจ้า
เป็นสามไม้เนาะ
สามไม้ค่ะ
อ่ะปูกระตอยเลยเจ้าเมี่ยงคำยำมะม่วงเจ้า
เอาพริก
แม่ มาล่า
แม่อบเอาไปด้วยนั่นน่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเอา
อันนั้นก็จะปล่อยเซ้งแล้วนะพี่
เดินเดินไม่ต้องจับมือเดินไปก่อน
ขนมจีนน้ำเงี้ยวอันหนึ่งค่ะ ห้องน้ำเขาอยู่ตรงไหนคะแม่
ห้องน้ำอยู่ตรงข้าม
เดินเดินข้ามไปใช่ไหมคะ
เดินเดินแล้วเดินข้ามไป
โอเคค่ะ
มันจะมีอยู่ข้างในนั่นแหละ ถามเขาเขาจะก็บอก
จ้ะ50 บาทนะคะ อันนี้น้ำอะไรแม่ น้ำไก่ใช่ไหมคะ
นะอันนี้น้ำหมู
โอเคค่ะ
นึกว่ากินไม่ได้ผัก
กินได้ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูอยากรู้แค่นั้นเอง
นะ
เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์หนูปรุงก่อน ช้อนนะคะแม่
ชอบอยู่ตรงนั้น
อืม
เห็นไหม
โอเคเลย สวยไหม ป้าใส่ได้ตัวเล็กแต่หนูใส่ไม่ได้หรอก ของที่ระลึกของฝาก เดินเส้นกลางดีกว่าไม่มีอะไรละ ที่มัดผม มันคนน้อยเนาะ ใช่ ก็นี่แหละก็เดินไปนี่ตรงที่เดินพระสงฆ์เราไง ลูกวาดแม่ขาย โอ้ยมันเงียบหลายกลับแล้วพี่น้อง
ไม่มา มาสอง ตัวน้อย จังมาหาฝาให้เขาตา
ข้าสิหูบ่
ฟ้าหาบ่ได้ตั้งแต่เว้นแล้วจ้าเห็นแต่หมอ
เอามาทั้งฝาอยู่ในกะละมัง
อ่ะเดี๋ยวจอดหาสัน
เออเพราะมันยุ่งยาก
นี่ยามคืนเด้อจ้ะเด้อเพิ่นมีต้นดอกไม้เขาถวายยามคืนพี่น้องต้นเงิน วัดบ้านท่อ
โอ้ยอันถืออันเป็นเมานะเพิ่นถือลูกศิษย์สั่นอยู่ เปิดประตูหลังเลย อุ้ยบารมีหลวงพ่อธรรมดาดีเลยเรารู้จักนะ ดีที่เราได้รู้จักท่าน
นู่นไม่มีรถแห่พี่ตั้งก็เอาลำโพงบลูทูธแล้วก็ใส่รถสามล้อเข็นไป
ไหนอ่ะ
นั่นนี่ข้างหน้านี่
อ๋อ หิวกันน่ะ
มีกันอยู่สี่ห้าคน
ไม่นี่แบบว่า
เออ
ชิว
นี่ไง
คณะน้อยไง
แต่ต้นฉันน่ะก็ต้นของฉันนี่แหละแม่อยากกลับบ้านก็อย่างนี้แหละ
ฉันจะไปรวมอยู่นู่น
นี่แล้วก็ถือลำโพงบลูทูธไป
ที่คุณหันสนุกกว่านี้อีกนะตาเนาะ
จ้ะ
ถือลำโพงบลูทูธไป
มาคณะหน่อยค่อยว่ามีเขาก็ยกหิวกันคนละเค หิวกันคนละขาง
ใส่รถจักรยานสามล้อลากไป
วัดเพิ่นก็งามนะสะอาดสะอาด
เจ๋งว่ะ
ม่วนนี่นี่ คนเหนือคนหยังรู้จักดอยหมดหรอวะนี่
หลวงพ่อไม่ขี้เกียจไงบ้าน เดี๋ยว ถ่ายรูปนั่นหน่อย
โอ้ยก็อยากโยกใส่ หุ่น มืออื่นอีกมือหนึ่งจะส่งทาย
พูด
คนโบกอยู่ตรงลูกโป่งขายลูกโป่งอยู่ขายลูกโป่ง
ทำไม
ด้วยนู่นหมุนข้างในสวย
บรรยากาศงานวัดจริงๆเนาะ อ่ะโยกลูกโยก
โอ้ดนตรีสนุกมากเลย
โอ้ยเสียดายไม่ได้ลง
ว่าจะเข้าไปเต้นแล้วเมื่อกี้ หลวงพ่อถามมาอยู่ผมไม่คุยกับหลวงพ่อเลยไปเจอพี่นุชหลวงพ่อนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
เจอหลวงพ่อแล้วใช่ไหมท่านรู้แล้วเอาไปส่งใช่ไหม
หลวงพ่อแล้วแม่แล้วโยมแม่ล่ะ
รถเข้าไม่ได้
เราบอกว่าโยมแม่ติดขบวนแล้วมาไม่ได้ครับ อยู่ข้างหน้าอยู่ครับไปพูดรถที่ไหนไม่รู้ เอาโยมแม่ยังไม่เข้าที่พักเหรอกำลังจะเข้าเขาหลวงพ่อ
โยกไปลูกโยกโยกโยก
นี่เยอะแยะเลยครับนี่ครับ
ขบวนขบวน
บ้านพระตะมาหอด
เบาๆเบาๆเบาๆเออเล็กน้อยกันโอ้ยเก่งในกินขี่มาได้มันบ่ตื่นเสียงกลองเนาะ
ว่าแม่นผู้คนธรรมดาได้ถึง
นี่แหละอันนี้มวนกว่าหมู่นี่
เออ
มันเฮ็ดจังไดมันจังตัก
เขามารออยู่นี่
เขามาทาเขามีต้นนี้หน่อยเขาก็มาทาเขาขบวนน้ำเด้
อ๋อไอ้นางเขาก็คงแห่มาวันนี้เขาแห่กลางคืนไง
นี่เขาก็มารอกันโอ้นี่รถใหญ่เลยดิ
ม่วนนะ
ฮี โอ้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 
เพื่อนผู้บอก
สะเทือนกระจกเลย
เออ
ได้หมอกูสิรุดมัน
มา
เออดีที่เราได้มาเห็นนะ